ประชาชนออกมาจับจ่ายซื้ออุปกรณ์เล่นน้ำสงกรานต์ในปีนี้กันอย่างคึกคักทีเดียวครับ โดยเฉพาะที่ตลาดค้าส่งอย่างสำเพ็ง ปีนี้นะครับนอกจากปืนฉีดน้ำแล้วก็เสื้อผ้าลายดอกที่เป็นที่นิยมซื้อกันทุกปีอยู่แล้ว ยังมีสินค้าใหม่ เป็นแว่นตากันน้ำสีสันสดใสครับ ได้รับความสนใจไม่แพ้กัน ชิปโฟกัสเรื่องนี้กับคุณทัศภูมิอนุกุล
ตลาดสำเพ็งยังคงเป็นแหล่งซื้อสินค้ายอดนิยมในทุกเทศกาล ซึ่งในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ ประชาชนต่างพากันมาเลือกซื้ออุปกรณ์ในการเล่นน้ำกันอย่างคึกคัก ซึ่งปีนี้มีอุปกรณ์เล่นน้ำแบบใหม่ เป็นแว่นตากันน้ำสีสันสดใส ซึ่งจะช่วยป้องกันดวงตาจากน้ำหรือแป้งได้ดี โดยเหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ใส่คอนแทคเลนส์และถือว่าเป็นสินค้าใหม่ที่ขายดีในปีนี้ เช่นเดียวกับปืนฉีดน้ำครับย่านสำเพ็งนะครับก็ถือเป็นอีกย่านหนึ่งที่มีการขายสินค้ามากมายหลายชนิดนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเทศกาลสงกรานต์แบบนี้บรรดาผู้ประกอบการต่างก็นำเอาอุปกรณ์ต่างๆมานำเสนอให้กับผู้บริโภคนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในปีนี้นะครับแว่นตากันน้ำซึ่งกำลังได้รับความนิยมจากหมู่วัยรุ่นนะครับแล้วก็ถือเป็นสินค้าที่ขายดีที่สุดในปีนี้ครับ สำหรับร้านค้าในย่านสำเพ็งที่ยังสามารถขายสินค้าได้ดีในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า แม้เป็นช่วงที่ขายสินค้าได้มากกว่าช่วงต้นปีที่ผ่านมา แต่หากเปรียบเทียบกับเทศกาลสงกรานต์ปีที่แล้ว ยังถือว่ายอดขายลดลงมาก ซึ่งอาจเป็นเพราะปัญหาทางการเมืองที่กระทบต่อบรรยากาศการใช้จ่ายของประชาชน
ช่วงนี้เหรอคะเงียบค่ะเงียบได้ใจดีเงียบมาก คนไม่ค่อยใช้ตังค์แล้วก็ซื้อของถ้าเทียบกับปีที่แล้วว่าแย่ๆแล้วปีนี้เงียบกว่าแย่กว่าปีที่แล้วอ่ะ
ต่ำลงเยอะเลย ก็เรื่อยๆ แต่ว่าไม่ถึงกับแบบว่าขายดีอะไรอย่างเงี้ย อย่างปีที่แล้วขายดีกว่าเยอะเลย
อย่างไรก็ตามเทศกาลสงกรานต์ถือเป็นประเพณีเก่าแก่ และเป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทย ดังนั้นแม้บรรยากาศต่างๆ อาจไม่เอื้ออำนวยมากนัก แต่ถือเป็นเทศกาลแห่งความสุขของคนไทย เป็นการเริ่มต้นทำสิ่งดีๆ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต รวมถึงการมอบความรัก ความสามัคคีให้แก่กันของคนในชาติ ทัศภูมิอนุกูล NBT News Focus